สวัสดีครับ ผมอูมนะครับ นี่
กูติดโควิดตั้งตัวหมด
ผมซื้อน้ำแข็งมาไต่นะ
โบมลงเด้อ ครับรถปัดเตี้ยตีเลยบ้านที่เรียนนั้นนะ ฮะ
โอ้น้ำแข็งป้อม
สัตว์ ความหมด หมดแล้วก็น้ำแข็ง
โอ้ หมดถังไอ้ซื้ออะไรก็ซื้อร้านนี้นะ
โอ้ยเฮีย
เอาหาของมาซื้อร้านนี้เลย
โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนี้กัน
แข็งหมดละ สูไปยืนร้อง
วิดีโออ่ะ ขอโทษ
วันเวลาที่ผ่านมาหาความหมาย ฉันค้นหาว่าไม่นานก็เลยผ่าน เรื่องร้ายๆที่จะเจอในเมื่อวาน ถึงพรุ่งนี้ทุกอย่างมันก็พัดไป ล้มลงมากมายเท่าไร ไม่นานก็หาย เช่นเดียวกับสายลมให้มันผ่านไปพัดผ่านไปทุกอย่างสอนเราให้เรียนและรู้วันใหม่เมื่อลมได้พัดไปเรื่องราวมากมายเพียงไม่นานก็เปลี่ยนถึงวันก็คงได้พบบางสิ่งที่คุ้มจะเฝ้ารอ